Värsta vinterbanan. Så kom man när jag närmade sig Leksand, då var det helt
แถวนี้เขาเจ้าปลูกข้าวเด้พี่น้องปลูกข้าวปลูกข้าวที่ทำขนมปังอะแหมจ้ะ ไร่ข้าว เป็นฮวงเป็นฮวงคือที่เจ้าเอาไปเฮ็ด อั่น อ่า โอ๊ยข้อยก็ลืมชื่อภาษาอังกฤษ เอาไปเฮ็ดขนมปังนั่นล่ะ อือ เนี่ย ฝรั่งเพิ่นเฮ็ดข้าวขนมปัง แม่นบ่ลืมชื่ออีกแล้ว ติดอยู่หู หูคอนี่ลืมชื่อ ข้าวอีกแล้ว
Jag går ju så jävla sakta.
โอ้ย มีแต่หิมะแล้วไปไสก็ได้ มาใหม่ใหม่ คือลงเครื่องมาลงสวีเดนใหม่ใหม่ลง โอ้ย นี่บ่ประเทศสวีเดน มื้อแรก
Alltså vi körde lastbil i uppförsbacke.
ผัวพามาอยู่สวีเดนเหยียบ เอาตีนเหยียบประเทศสวีเดนนี่บ่ประเทศสวีเดน โอ้ มันเป็นจั่งซี้บ่ประเทศสวีเดน มันก็บ่มีอิหยังแปลกแตกต่างน้อ เพียงแต่ว่า เราบ่มีโอกาส ไปเบิ่ง อ่า ประเทศนอก บ่เห็นประเทศนอก ประเทศเขาก็เป็นแบบของของเขาน้อ ประเทศเราก็เป็นแบบของของเรา อ่า มื้อแรกที่เรา ที่เรามาเหยียบ ที่ข้อยมาเหยียบสวีเดนน่ะคิด เออ ประเทศเขาก็เป็นของของเขาแบบนี้น้อ ประเทศเราก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
Vet, jag har en jävla
เออ นี่ล่ะความธรรมชาติพี่น้อง ถ้าเราบ่ ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เรามีโอกาส เราก็ได้มาเที่ยวเมืองนอก อืม
Sitter och kollar på hockey så sitter jag och biter mig på läpparna hela dag. Och så här så långt. Det känns som att jag
บ่จำเป็นว่าจะต้องมีผัวฝรั่งแล้วได้มาเที่ยวเมืองนอก เราเก็บเงินเก็บทองเรามาเที่ยวเมืองนอกเองก็ได้
Ska jag ha thaimat innan?
ยอบ่ว่าแอไทย
Thaivagnen.
ไทยวังนะไทยวังร้านอาหารไทยอยู่ไสว่าแอดูแฮะไทยวังร้านอะเลยวังไทยร้านผู้ใดเนาะเดี๋ยวเนาะนี่เออว่าที่แรกที่ข่อยว่าวังวังร้านวังก็สิเป็นมันจะเป็นรถรถอ่า เป็นห้องครัวของอิหยังเรียบร้อย
Jag brukar ha swish. Fast det är för kort. De där två doser, det är ju nästan gratis mat.
โอ้ เป็นวังเข็นไปไสก็ได้ จะจะไปขายตรงไหนก็ได้ ขายร้านนั่นร้านนี้อิหยังก็ได้ อันนี้ระวังบางอย่างเราจอดจอดหม้องนี้ขาย สงสัยหม้องนี้เป็น area เป็นหมู่หมู่บ้าน area แถวนี้ก็สิแม่นกินของเลาหมดแล้ววะ ผู้ใดน้อวังผู้ใดน้อมื้อหนึ่งใหญ่ เขาเอิ้นวังพี่น้องวัง วังก็เหมือนรถรถต่อน่ะพี่น้องเออรถต่อแต่ว่าเราสิเอิ้นว่าต่อรถต่อตัวนั้นมันเป็นอิหยังบางอันก็คือเป็นเป็นหม้อง เป็นรถ ต่อที่ขนของแต่ว่านี่เป็นรถต่อเป็นแบบห้องครัวทำอาหาร วังก็คือ คำว่าวังก็คือรถต่อนั่นล่ะรถอั่นเวลาเราไปขี่ เล่นหิมอกหิมะก็เป็นวังอืมเด็กน้อยก็นั่งเข้าในนั้นก็ได้ รถต่อรถเข็นรถน้อยๆต่อหม้องนั้นต่อหม้องนี้นั่นล่ะเออ
Ja, jag vet. Det var, det var jättefint.
โอเคเนาะค่ะโอ้
Ja, jag fick inte några
ปีนี้สิไปเล่นเจ็ตสกีข้อยว่าโอ้ข้อยบ่ไปดอกถ้าไปก็สิอยู่โรงแรมบ่ไปนำ ปีที่แล้วข้อยไปแล้วข้อยเออ ข้อยหนาว อันมันบ่แม่นหนาวคักเดะพี่น้องแบบว่าขี้คร้านนั่งแหมมันโดนมันเจ็บดาก แต่ว่ามันสนุกสนุกม่วน มันท้าทายดีมันใจสิขาดมัน มัน โอ้สิสิสิพากูตกบ่น้อสิพากูล้มบ่น้อคิดไปทั่วทีปทั่วแดนเก็บดากพร้อมปีที่แล้วขับ อันเดียดขับไปฮอดหม้องไอ้ชายแดนสวีเดนบ่ชายแดนคือเขตเขตสวีเดนที่เรามองเห็นนอร์เวย์ที่มันอยู่ขั้วเหนือสุดๆแหม นิดหนึ่งปีนขึ้นไปเนี่ยมีแต่หิมะขาวคุลุนคือมีแต่ขาวๆ
Men det blir inte så.
ข้อยก็อยากถ่ายทอดสดพวกเจ้าเบิ่งนั่นแหละแต่ว่าเครื่องนี้มันถ่ายทอดสดบ่ได้ อะเพราะว่าเขาบ่ได้ใช้ซิมการ์ดข้อยก็เลยอัด
Abonnerade där.